สวัสดีครับช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมา รีเซ็ตทรงใหม่กางเกงยีนครับแบรนด์นี้ ตัวนี้ นะดูกันนะ ทำแก้ทั้งเอวต้นขาหัวเข่าปลายขานะครับแล้วก็รื้อใหม่ ไล่ไล่ทรงใหม่ครับผม อ่า เนี่ย ตัวนี้ที่ไหนนะ อืม Made in Chinese จัดให้หล่อๆครับ ครับผมลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีบอกว่าตัวช่วงหลังเนี่ยผอมลงแล้วก็กางเกงมีหลายตัวครับก็เลยนะเห็นรีวิวของช่างหนึ่งนะในช่องทางออนไลน์ก็เลยตัดสินใจมาให้ช่างหนึ่งประเดิมหนึ่งตัวมาถ้าเกิดมันโอเคลงตัวไงช่างอ่าบอกว่าก็ค่อยทยอยเอามาทำได้ครับผมนะช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆครับ รับรองครับช่างหนึ่งจะทำให้ดีที่สุดนะขาไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับทรงมันดีกว่าเก่าเยอะอยู่แล้วครับคือแบรนด์นี้คือต้นขาพองอยู่แล้วหัวเข่าปลายขาแน่นอนมันคือมันพองอยู่แล้วแต่ช่างหนึ่งจัดให้ครับช่างหนึ่ง เลือกเฟ้นมาอย่างดีช่างหนึ่งทำมานานแล้วครับจัดให้หล่อๆทุกคนทุกท่านเลยครับเพราะฉะนั้นทำเสร็จเรียบร้อยจะใส่ได้อีกนานครับไม่ล้าสมัยด้วยทรงนะครับเป็นขากระบอกเล็กเนาะนะแล้วก็รื้อปลายขาเก่าแล้วก็ตัดต่อปลายขาวิ่งตะเข็บสไตล์ช่างหนึ่งครับให้แจ่มๆแน่นๆทนๆครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับจากสุราษฎร์ธานีนี่เองครับก็นะช่างหนึ่งก็คำนวณเนื้อผ้าใหม่เก็บทั้งด้านนอกด้านในอะไรอย่างเงี้ยนะก็ประเมินให้นะครับแล้วก็จัดให้หล่อๆเลยครับก็สนใจใช้บริการทั่วประเทศไทยนะครับก็ที่บ้านเขียวนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เอ็น ยู เอ็น จี เจ็ดเก้าห้าห้า ครับช่างหนึ่งรับงานทั่วประเทศไทยแลนด์เลยนะครับผมก็สามารถจัดให้หล่อๆได้ก็คือวัดไม่เป็นยังไงก็มีกางเกงใส่ที่พอดีตัวนะตัวไหนตัวหนึ่งก็เอาตัวนั้นเป็นแบบนะครับหรือจะส่งแบบมาด้วยก็ได้ถ้าวัดไม่เป็นนะถ้าวัดเป็นก็วัดตามที่ช่างหนึ่งบอกแค่นั้นเองครับก็เลยจัดให้หล่อๆเลยครับช่างหนึ่งจะมาคำนวณเนื้อผ้าเองที่เหลือช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆทั่วไทยเลยครับ